งานนี้ไม่เคยทราบเส้นไม่มา
เด้อ
มาดวงยังไม่ดี
เป็นเป็นไรสุขภาพไม่ดีแล้วเจ๊
ไม่ดี
ดวงยังไม่ดี
อ๋ออ๋อดวงไม่ดี
ดวงไม่ดีดวงไม่ดี แต่ตกลงประเทศเสียงศีลจะมา
อืม เอามา
อะไร
พอหน้าพอตากันเนี่ยเว้ยโอ้ย
นี่สะดวกยังรักษาไม่หายเลยนะ รักษาไม่หายเลย
ก็ไปผ่าตัดนะ
เป็นนานมาก
ผ่าตัดที่โคราช
คนที่มีวิบากก็ว่าไปเราก็โชคดีวิบากแค่นี้ก็สู้เอา
เออตอนนั้นตอนนั้นผมไม่อยู่ อยู่โคราช ไม่ได้ที่มา
ดีกว่าคนอื่นก็ไรอ่ะ
แม้ภัยพิฆาต ชาตินี้มีวิบาก
มันเรื้อรัง มันเป็นเรื้อรัง
จะไปไข เขียน ไขความเรื่องความจริงคือปัจจุบัน
นอก
อวิชชาแปดเนี่ย ไม่มีคำว่าปัจจุบัน อวิชชาแปดมี
ไม่รู้อดีตอนาคต
ไม่รู้ใน ไม่รู้ในทุกข์
สมุทัยนิโรธ
ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้เหตุที่แบบทำให้ดับทุกข์ เป็นสี่แล้ว ห้าไม่รู้ในส่วนอดีตหกไม่รู้ในส่วนอนาคต เจ็ดไม่รู้ทั้งส่วนอดีตทั้งส่วน
ห้าหรือเจ็ดเอง
อ๋อ
หก
ห้าก็ไปแล้วหกก็ไปแล้ว
เจ็ด
ห้าอดีตหกอนาคตไง
อดีตอนาคต
เจ็ดทั้งส่วนอดีตทั้งส่วนอนาคตเพราะงั้นอวิชชานี่คืออวิชชาไม่รู้จักปัจจุบัน
มัน
ที่จริงต้องรู้ปัจจุบัน ท่านละเว้นเลยว่าทั้งรู้และไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงปัจจุบัน
ทำไมละเว้น
อวิชชาแปดก็คือสิ่งที่ไม่รู้ทั้งนั้น
อ๋อไม่รู้ไงมันไม่รู้
ไม่รู้ทั้งหมด
ทำไมไม่มีคำว่าไม่รู้ปัจจุบัน
อืม ก็ต้องรู้ต้องรู้ปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันนั่นแหละ
ต้องรู้ปัจจุบัน
จริงที่สุดมีแต่ปัจจุบันนิดเดียว ผ่านปัจจุบันปึ๊ดไปอ้าวมันเป็นอดีตแล้วอ่ะ
อ่ะ
ยังมาไม่ถึงมันก็ยังไม่ใช่ปัจจุบันนะมันไม่มีความจริงความจริงอยู่ปัจจุบันนิดเดียว
อนาคต แล้วก็แป๊บเดียว
นะแป๊บเดียว
ก็เปลี่ยนไป
อ่า
ต่อเนื่องไป
ใช่ ต่อเนื่องนี่นะ
continue เอ้ย
อ่าปัจจุบันนะมีต่อเนื่องไปเนี่ยนะยังต่อเนื่องอยู่นะยังไม่ขาดกันไปเนี่ย
อืม
มันก็ยังเป็นอดีตไปได้ในตัวเลย
อ่ะ ก็ไปอดีตไปเรื่อยๆครับ
เอานะไปนับนะวินาทีหนึ่งวินาทีสองวินาทีสามวินาทีเออคุณนับไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับไปเท่าไหร่ก็คืออดีตก็มันมันเกิด
ไปเรื่อยๆนี่บันทึกกล้องไปอดีตบันทึกไปเรื่อยๆกล้องเนี่ย
เป็นตัวเลขไว้บันทึก บันทึกไปเท่านั้นเท่านั้น อ่า
ความทรงจำสัญญาเราก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าแล้วทีนี้คนก็มาหลงกับอดีต แล้วก็ยังไปเพ้อเจ้อกับอนาคต
อืม
มันก็เลยโอ้มันโง่ตรงนี้เอง
อ๋ออดีตและอนาคต
อืมอดีตและอนาคตเป็นตัว เป็นตัวที่
โง่ไม่รู้จัก
หมุนวนอยู่ถ้าไม่ไปจากปัจจุบัน มันก็จบไม่ไปจากปัจจุบันมันก็ไม่มีอะไร ก็สบาย
อ๋อ แปลว่าไอ้ไอ้ความโง่ปฏิจจสมุปบาทที่อวิชชาเนี่ยก็คือ มันก็หลงไปกับสองอย่างนี้
ใช่มีตัวล่อเหตุเพราะเหตุนี้จึงเป็นปัจจัยเพราะปัจจัยนี้จึงเป็นเหตุจึงเป็นนี้เพราะเหตุนี้จึงเป็นสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งนี้เพราะนี้
เอง ถ้าอยู่กับปัจจุบันเลื่อนไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้วก็ไม่มีเวลาไม่มีการ วกกลับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเห็นความจริงที่โอ้โห ผมเจอความจริงที่มัน ไขได้สุดยอดเลยก็คือ ในธรรมชาติโลกไม่ว่าจะเป็นหมอดู ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นนักดาราศาสตร์ เก่งเท่าไหร่ มันก็ มีความรู้ไปในทิศเดียว วนซ้ายไปขวาวนซ้ายไปขวา ต่อให้ดาราศาสตร์มหาจักรวาลมันก็วนซ้ายไปขวาอยู่อย่างเงี้ย พระพุทธนั้นพระพุทธเจ้าท่านมาตลบหลังปั๊บวนขวาซ้ายโอ้โห มันเลยมาเจอความ
จบ
จบมาเจอความ จุด จุด จุดบรรจบ จากนี้มา ไอน์สไตน์ถึงได้พบว่าโอ้ถ้าใครถอยหลังมานะ เจออดีต ผ่านอดีตจะรู้จักความ อะไรทุกอย่างที่อันนั้นเลยไอน์สไตน์ก็เข้าใจ ตรงนี้มันก็มีไอน์สไตน์พูดอยู่ เริ่มไอน์สไตน์ก็เริ่มรู้ ก็เลยเห็นว่าเออไอน์สไตน์นี่ก็เป็นโพธิสัตว์เนาะ สามารถรู้อย่างนี้ได้ คนธรรมดาไม่รู้หรอก รู้แสง เดินทางโค้งอย่างนี้โอ้ไม่มีใครรู้หรอก นะไอน์สไตน์รู้เออ นี่วิธีวัด แต่เราก็รู้โดยไม่ต้องใช้วิธีวัดเรารู้โอ้แสงโทกเดินทางโค้ง บอกโอ้แสงเดินทางโค้งน้องเคยบอกเฮ้ย มีแสงเดินทางแสงก็เดินทางตรง โค้ง แสงเดินทางโค้ง อ๋อ เราเพิ่งค้นเราค้นพบว่าแสงเดินทางโค้ง แต่น้องเคยนี่แหละเป็นคนพูด บอกว่า มีคนค้นพบแล้วไอน์สไตน์ค้นพบว่าแสงเดินทางโค้งเฮ้ยมีเหรอมีคนค้นพบก่อนเราเลยเหรอ บอกไม่เชื่อ แต่เอาหลักฐานมาดู ที่เราไม่รู้จักไอน์สไตน์ ถึงได้เริ่มอ่านตำราเอออ่านประวัติไอน์สไตน์
อ๋อ ตอนสมัยเป็นหนุ่มก็อ่านประวัติไอน์สไตน์เหรอฮะ
หน้าเล่มนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อไอน์สไตน์เป็นคนคนนี้เอง ค้นพบ แสงเดินทางโค้งเขามีหลักวิธีวัดอะไรของเขาจำไม่ได้แล้ว
ใช่ โฟตอนอนุภาคอะไร
ไอเรามันรู้ด้วยเหตุผลด้วยสำคัญ ถ้ามันเส้นตรงมันไม่มีเส้นโค้ง แล้วมันจะเกิดโลกได้ไง มันจะเกิดความวนเกิดความหมุนได้ไง ถ้ามันไม่มีเส้นโค้งไม่มีองศา มันตรงไปไงที่ไหนแล้วมันจะมีโค้งอ่ะ
เส้นตรงในโลก
แล้วไม่มีโค้งแล้วมันจะมีกลมได้ไง เมื่อไม่มีกลมมันจะมีโลกได้ไงมันมีจะความหมุนเกิดได้ไง มันเกิดความหมุนไม่ได้เนี่ยไปเงี้ยมันจะไหนความหมุนอ่ะ
อืม
มันก็ขัดแย้งกันอยู่ตรงเนี้ย มันต้องมีทางโค้งที่มันต้องอยู่
ไอ แสงนี่มันโค้งแต่ว่ามัน น้อยมากมันเลยทำให้คนไม่รู้ว่ามันโค้ง
ใช่ ใช่ใช่มันแสงมันโค้งไกลมากเลยโอ้กว่ามันจะมาชน มันก็อยู่เป็น
ถือว่าเป็นฟิชชั่นไปเลยได้ไหม มันแทบไม่โค้งละ
ไม่ไม่ฟิตหรอกมันต้องฟิวชั่น
มันยังฟิวชั่นอยู่นะมันกลับมาบ้าง
เพราะโลกจะมีอยู่สองอันนะฟิชชั่นกับฟิวชั่น นี่มีฟิชชั่นกับฟิวชั่น
แต่ฟิชชั่นแท้จริงมันน่าเป็นไอ้ธาตุที่เป็นอนุปาทิเสสนิพพานที่มันไม่มีไม่มีฟิชชั่นเลย
ใช่ ใช่สูงสุดเลยตรงออกนอกโลกไปเลยศูนย์ไปเลยหายไปเลย
ไม่มีฟิวชั่นเลย
หายไปเลย
จิตแบบนั้นถึงจะมากกว่าแสงอีกนะตรงกว่าแสง
อ่าใช่อันนี้เป็นความรู้ของทาง โลกสว่าง เป็นฟิชชั่นหายไปเลย ถ้าเป็นโลกมืดวิ่งเข้าไปหาเบอร์มิวดา
หายไปเหมือนกัน
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอ้าว
ดับ
สามเหลี่ยมมันจับไว้ในนั้นเลย มันไม่ออกไม่ออกจากสามเหลี่ยม
ไม่หายแต่มัน ดับไป
สามเหลี่ยมในวงกลมจะหมุนอยู่ในสามเหลี่ยมหมดเลย ไม่ออกจากสามเหลี่ยมได้ เมื่อเกิดคุณเป็นสามเหลี่ยมนะคุณจะวิ่งยังไงยังไงคุณก็กระทบกันอยู่ในนี้คุณออกไปไม่ได้เลย สามเหลี่ยม มันไม่วนไงมันกลายเป็นพวกเส้นตรง เส้นตรงคุณกระตุกกระติกคุณก็อยู่อย่างเงี้ยหมด
ต้องเอาหอกไปเสียบ
นะเอาไปเสียบแล้วนี่มันออกไปไม่ได้เลยพวกสามเหลี่ยม
มันถึงจะออกมา เอาหอกไปเสียบทิ่มออกมา ว่ายังไม่ยอมออกมา บอกโอ้ยเพราะท่านนี้โหดร้ายเอาหอกไปทิ่มเขาหาว่าเขาเป็นโจรอีก
อืม
หาว่าเขาเป็นโจรด้วย
เออ
ปล้นศาสนา แต่พูดกับพระท่านไปพูดกับพวกเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนี้นะฮะ
ที่ไหน
เวลาพูดกับพวกสายหลับตาอะไรเงี้ย เวลาเขามา
อืม
เราก็ต้อง
ทิ่ม
รู้จักมารยาทสังคมไงเราจะไปกัน ไปว่ากันไปด่ากัน
คุณเป็นโจรปล้นศาสนาอะไร
อืม
มี มีทฤษฎีเขาบอกว่า เส้นตรง
เส้นหนึ่ง
ไม่มีเส้นตรงในโลกนี้ บอกว่า
แม่บรรทัดเนี่ยตรง
เส้นตรงเนี่ยถ้าลากต่อต่อไป
มันก็
รอบโลก มันก็ไปมันก็กลายเป็นเส้นโค้ง
มันก็ลากไม่ตรง <laughs> แต่ว่ามันลากโค้งหน่อย
ก็คุณไปลากอยู่ในโลกมันก็ไม่ตรง คุณลากออกไปนอกโลก
ไปเรื่อย
ก็ไปไม่ได้มันก็ถูกแรงดึงดูดของโลกมันก็ต้องลากโค้งอยู่ดี ยากที่จะลากเส้นตรงได้ ยากมาก เพราะงั้นการตรัสรู้ของพระเจ้าคือเส้นตรง
เวลามุดน้ำมันจะมีแสงลงมาลำแสงสวยนะพ่อเวลาเรามุดน้ำมองลำแสงลงไป <laughs> ลืมตาดู
ลืมตาเหรอ ในน้ำ
ดูน้ำในน้ำด้วยโอ้ยเก่งนะ
ในน้ำมันลำแสง
ไม่แสบตาเหรอ
ต้องต้องแหงนแหงนขึ้นมาดู
อืม
ดูท้องฟ้า
เราใส่แว่นตาว่ายน้ำเหรอ มอง
<laughs>
อันนี้เพลงไอ้อะไรนะ แต่ก่อนเขามีเพลงเส้นตรงเส้นหนึ่ง ตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง
เลขาคณิตบทแรก
นะ
มาประชิดรวมกันเท่ากับสองมุมฉากนี่เพลงเพลงเขามี
เป็นองศา
<laughs> เคยได้ยินไหั่ม
น นแหละเลขาคณิตบทที่หนึ่งอ่ะ
เขามี
เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง
เออ
เส้นตรงในความประสาน
เท่ากับสองมุมฉาก
ทางกับสองมุมฉาก
เขามี